เห็นไหมลงน้ำแล้วครับเรียบร้อยหนึ่งหน่วย มัด
บ้าใส่กระป๋องละ
มัดแพมัดแพ
แพ้อะไรไม่รู้ โดนล่าม แพ้ล่ามครับเรื่องง่ายๆ
แมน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 
ขึ้นก็อยากอยู่นะ
เนี่ยขึ้นท่อสิ
ฮะ
ขึ้นที่ท่อเหมือนเดิมอ่ะ
ปั่นจักรยานกันปั่นจักรยาน
อื ม อ่าชูสองนิ้ว รับรองได้ว่า โดดจัดโดดจัด พร้อมยัง อ้าวพร้อม พร้อมแล้ว อ่า <laughs> ท่าอะไรเอ่ย ไม่ใช่ท่าแท็บแบบซูเปอร์แมน สัตว์เงาะแล้วครับ